จากมาดามไทยในอังกฤษนะคะ จากปีแรกแล้วก็ผ่านมาตอนนี้2ปีกว่าแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลง บ้างนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับปามี่ไลฟ์แม่บ้านไทยใน UK นะคะ หัดทำขนมปังเองครั้งแรกนะคะเพื่อนๆ มันก็จะแบบสีดำนิดนึงนะคะ แล้วก็มันก็ไม่ค่อยขึ้นฟูเท่าไหร่ค่ะ เป็นขนมปังโฮลวีตนะคะเพื่อนๆ ธัญพืชค่ะ นี่เพิ่งอบเสร็จใหม่ๆนะคะ ร้อนๆจากเตาเลยค่ะ น่าทานไหมคะ สวัสดีค่ะ พบกับปามี่ไลฟ์แม่บ้านไทยใน UK นะคะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาทักทายกันที่สวนหลังบ้านนะคะเพื่อนๆ แล้วก็พาเพื่อนๆมาชมดอกไม้นะคะ ดอกไม้ที่มี่ปลูกเองนะคะ หลากหลายสีสันนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะก็มีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังอีกนะคะ มาแบ่งปันกันนะคะ วันนี้มี่เองนะคะก็เป็นมาดามอังกฤษนะคะเพื่อนๆ จะเรียกมาดามก็กระดากปากนะคะ ก็เป็นแม่บ้านไทยในอังกฤษเนี่ยค่ะ ก็มาอาศัยอยู่กับสามีนะคะ ก็ปีนี้ก็เข้าปีที่2ปีกว่าแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้มี่ก็เลยจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆได้รับฟังนะคะว่า2ปีกว่าเนี่ยมีการปรับสภาพ ในปรับสภาพตัวเองนะคะ เข้ากับภูมิอากาศแล้วก็ภูมิประเทศมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ มีฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องปามี่ไลฟ์แม่บ้านไทยใน UK ด้วยนะคะ ตอนที่มี่มาแรกๆนะคะ มี่เชื่อว่านะมาดามหลายๆคนก็มีความรู้สึกที่เหมือนกันเนาะเพราะว่าเรามาอยู่ต่างแดนนะคะ ต่างบ้านต่างถิ่นใหม่ๆ เราอาจจะมีความรู้สึกเหงาเนาะด้วยสภาพอากาศแล้วก็ด้วยอะไรหลายๆอย่างสภาพทางสังคมอะไรที่เรายังไม่คุ้นเคยนะคะ ก็อาจจะทำให้เรามีความรู้สึกแบบ เหงานะคะเพื่อนๆเหงาเสียงเครื่องบินค่ะ <laughs> เดี๋ยวรอให้เครื่องบินไปก่อนนะคะ ค่ะก็ถ้ามาดามมาอยู่ที่ต่างประเทศใหม่ๆนะคะมี่เชื่อว่าหลายๆคนก็เหมือนกันนะคะเพื่อนๆก็คือจะเหงานะคะด้วยบวกกับสภาพอากาศที่มันหนาวนะคะมันหนาวแล้วก็ ทั้งในเรื่องของอาหารการกินนะคะหลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกแบบคิดถึงบ้านใช่ไหมคะมี่เองช่วงใหม่ๆก็เป็นนะคะเพื่อนๆมี่ก็คิดถึงบ้านมากๆเลยนะทั้งๆที่ในเรื่องของอาหารก็ไม่ได้มีปัญหานะคะเพราะว่าสามีก็ให้ทานอาหารไทยนะคะให้ทำอาหารไทยแต่ด้วยความที่ว่าเราเป็นคนเอเชียแล้วมาอยู่สภาพอากาศที่มันไม่คุ้นเคยนะคะเพื่อนๆแบบว่าอากาศมันหนาวใช่ไหมคะแล้วก็แบบว่ามันถึงเขาบอกว่ามันไม่หนาวแต่ว่า10องศา12องศาที่บ้านเรามันก็ถือว่าหนาวนะคะแต่ว่าถ้าเกิด ต่างประเทศหรือว่าคนที่นี่เขาอาจจะบอกว่าอากาศกำลังดีนะคะแต่เราคนเอเชียเราก็ยังคิดว่ามันหนาวอยู่นะคะ ก็ด้วยความว่าอากาศด้วยค่ะแล้วก็มันก็เราไม่คุ้นเคยนะคะ แล้วก็พอจากวันนั้นมาถึงวันนี้นะคะมี่ก็จะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ฟังนะคะว่า2ปีกว่ามาดามไทยที่ย้ายมาอยู่กับสามีที่อังกฤษเนี่ย มีความรู้สึกเปลี่ยนแปลงไหมนะคะค่ะมี่ก็จะบอกว่า ยกในแยกออกมาในเรื่องของ สภาพภูมิอากาศนะคะว่าการปรับตัวของเรา ถือว่าดีขึ้นนะคะเพื่อนๆจากเมื่อก่อน12องศา13องศานี่มี่จะแบบว่าหนาวแบบว่าออกไปข้างนอกนี้จะต้องใส่หมวกอีโม่งนะบ้านเราแบบหมวกไหมพรมใช่ไหมคะแล้วก็ใส่ เสียงเครื่องบินถ้าเกิดว่าช่วงแรกๆนะก็อากาศก็หนาวใช่ไหมคะแต่ตอนนี้12องศาถ้าเมื่อก่อนนะคะ12องศามี่ก็จะใส่เสื้อแบบว่า
ค่ะ
กันหนาวแบบหนาๆนะคะแต่ตอนนี้12องศาก็มี่ก็ไม่ได้ใส่หมวกไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะเพื่อนๆก็ใส่แจ็คเก็ตกันหนาวปกติก็ถือว่าการปรับตัวในร่างกายกับสภาพอากาศหนาวนี่ถือว่าดีขึ้นนะคะแล้วก็ในเรื่องของอาหารนะคะเพื่อนๆเรื่องของอาหารนะคะมี่ก็ดีขึ้นนะคะจากที่เมื่อก่อนแรกๆเราอาจจะไม่รู้ว่าผักชนิดนี้ซื้อที่ไหนนะคะพวกเครื่องปรุงพวกซอสพวกน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยแรกๆเราอาจจะไม่รู้จักร้านเอเชียนะคะเราก็จะไปไกลหน่อยแต่ตอนนี้นะคะพอเราได้มาอยู่เราก็จะ รู้จักร้านต่างๆมากขึ้นร้านเอเชียอย่างร้านแขกเนี่ยเขาก็ขาย พวก สินค้าไทยสินค้าเอเชียนะคะพวกซอสน้ำปลาอะไรผงชูรสปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยร้านแขกก็มีนะคะเพื่อนมันก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่า มันก็อยู่ง่ายขึ้นนะคะส่วนในเรื่องของพวกอะไรที่มันของเอเชียจริงๆ อย่างที่เราหาไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็จะมีที่ร้านไทยเขาก็จะเป็นพวกแบบแพ็คแช่แข็งมานะคะอันนี้ก็หาซื้อได้ด้วยเช่นกันนะคะเรื่องอาหารก็ไม่มีปัญหานะคะเพื่อนๆ แล้วก็เรื่องของผู้คนเรื่องของผู้คนใช่ไหมคะเรื่องภาษาแรกๆนะที่มี่มาอยู่ที่นี่ภาษาอังกฤษสำเนียงอังกฤษก็ค่อนข้างจะฟังยากนะคะเพื่อนๆสำเนียงอังกฤษฟังยากมี่ก็ฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะคะแต่ตอนนี้ก็ถือว่าดีขึ้นนะคะเพื่อนๆ ฟังข่าวแล้วก็ดูหนังนะคะดูหนังช่วยในเรื่องของภาษาด้วยนะคะก็ถือว่าช่วยได้เพราะว่าอย่างหลายๆคนภาษาอังกฤษสำเนียงอเมริกาแล้วก็อังกฤษสำเนียงอังกฤษเนี่ยก็ถือว่าแตกต่างนะคะแรกๆนะมี่ฟังอังกฤษคนอังกฤษสำเนียงอังกฤษเนี่ยแทบจะฟังแบบฟังยากนะคะฟังเข้าใจยากสักเล็กน้อยแต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นนะคะเพื่อนๆเรื่องของภาษาก็แบบว่ามีการพัฒนาขึ้นนิดนึงนะคะนิดนึง <laughs> เพราะว่ามี่ก็ไม่ได้ออกไปไหนนะส่วนมากมี่ก็คุยแต่กับสามีนะคะมี่ก็ฟังสามีเข้าใจนะเวลาที่เขาพูดคุยแล้วก็ ครอบครัวนะคะแล้วก็เพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวกภาษาอังกฤษสำเนียงแบบทางภาคเหนือของคนอังกฤษนี้ก็ฟังยากสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มาเรื่องของ ที่มี่ต้องปรับสภาพดีขึ้นนะคะก็จะเป็นในเรื่องของ เนี่ยแหละค่ะสภาพอากาศก็ถือว่าโอเคขึ้นนะคะเพื่อนๆจากปีแรกแล้วก็มา จนถึงวันนี้ก็ถือว่า ดีขึ้นนะคะดีขึ้นหลายๆอย่างนะคะแล้วก็เมื่อก่อนมี่ก็จะคิดถึงบ้านมากขึ้นนะมี่จะโทรกลับบ้านแทบจะทุกวันตอนนี้ก็ดีขึ้นนะคะก็2วันโทรครั้งหนึ่งนะคะแต่ก็ยังคิดถึงอยู่เหมือนเดิมนะคะคิดถึงครอบครัวอยู่เหมือนเดิม แต่ถามว่าอยู่ที่ต่างประเทศอยู่ยากไหมก็ไม่ได้ยากนะคะเพื่อนๆไม่ได้ยากถ้าเกิดมาดามมือใหม่หลายๆคนนะคะที่คิดจะย้ายมาอยู่ต่างประเทศนะคะก็ไม่ถือว่าอยู่ยากนะคะก็ถือว่าอยู่ง่ายอยู่ที่เราจะปรับตัวของเรานะคะปรับสภาพของเราแล้วก็อยู่ ที่ คนที่เรามาอยู่ด้วยนะว่าเขาดูแลเราดีแค่ไหนนะคะเขา take care เราไหมนะคะมันก็จะทำให้เรามีความรู้สึกแบบไม่ได้โดดเดี่ยวสักเท่าไหร่นะไม่ได้โดดเดี่ยวไม่ได้อ้างว้างนะ พอมาอยู่ต่างประเทศถ้าเกิดว่าเราแบบ ยิ่งอย่างมาดามบางคนนะคะพี่ๆหลายๆคนเขาก็มีงานทำนะคะเขาก็จะไม่เบื่อเลยค่ะเพื่อนๆเขาก็จะสนุกนะคะแล้วก็ได้มีเพื่อนต่างชาติด้วยได้มีสังคมที่ทำงานก็ถือว่าสนุกไปอีกแบบนะคะแต่สำหรับตัวมี่เองนะเป็นแม่บ้านก็สนุกในแบบของแม่บ้านนะคะเพื่อนๆก็ ชมต้นไม้ไปปลูกดอกไม้แล้วก็ทำกับข้าวทำอาหารไปตามประสาแม่บ้าน ไทยในอังกฤษนะคะเพื่อนๆส่วนในเรื่องของสภาพแวดล้อมภายนอกก็ถือว่าโอเคค่ะแล้วก็ไม่ถือว่าปรับตัวยากมากนักสักเท่าไหร่ไม่ถือว่าปรับตัวยากนะคะ แล้วก็เรื่องอาหารก็ไม่ถือว่ายากนะคะก็อยู่ได้ค่ะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเราเป็นคนที่อยู่ง่ายกินง่ายนะคะมันก็อยู่ได้อยู่ที่กาลเวลาจะช่วยให้เราปรับสภาพได้ดีนะคะเพื่อนๆ ค่ะก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะวันนี้มี่ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะมาแบ่งปันกันจากมาดามไทยในอังกฤษนะคะจากปีแรกแล้วก็ผ่านมาตอนนี้2ปีกว่าแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลง บ้างนะคะไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแปลงแบบว่า อะไรนะคะเปลี่ยนแปลงหมายความว่าเปลี่ยนแปลงความรู้สึกเปลี่ยนแปลงการปรับสภาพก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะวันนี้มี่ก็มาแบ่งปันกันมาเล่าสู่กันฟังแค่นี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะปามี่ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Prami Live แม่บ้านไทยใน UK ด้วยนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย